ค่ะช่วงที่2ของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณธเนศวงศาค่ะนักธุรกิจเครือข่ายออนไลน์100 ล้านเกรมอย่างนี้เลยถามว่าเกินไหมเกิน100 ล้านวันนี้นะคะเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงประเด็นในการบริหารการเงิน
ครับ
เพราะว่าเงิน100 บาทไม่ใช่ว่าลงทุนทั้งหมด เจ๊ง
คือต้องบริหารเป็นนะ
ค่ะ
ครับ
มาสู่ข้อที่2บริหารเวลาจำเป็นต้องบริหารด้วยเหรอคุณธเนศ
คือบริหารเวลาก็สำคัญเหมือนกันคือหลายๆคนเนี่ยที่มีงานประจำนะฮะอยากจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มเนี่ยก็ต้องบริหารเวลายังไงเขาบอกเวลาทุกคนเนี่ยมีเท่ากันไม่มีใครมาก
อืม
มีเวลามากกว่าวันละ24ชั่วโมง
<laughs> มีเวลาเท่ากัน
นะฮะ ครับอยู่ที่ว่าเอาเวลาไปทำอะไรนะครับเขาบอกถ้าเกิดมีเวลา24ชั่วโมงเนี่ยให้แบ่งเป็น3ส่วนนะฮะ8ชั่วโมงแรก8ชั่วโมงที่2แล้วก็8ชั่วโมงที่ 3นะ8 ชั่วโมงแรกนอนนะทุกคนต้องพักผ่อนนะครับ8ชั่วโมงที่ 2ถ้าเกิดมีงานก็อย่าให้งานเสีย
ค่ะ อืม อืม <laughs> อ่าฮะ
นะครับแล้วเหลืออีก8ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีก8ชั่วโมงเนี่ยนะครับลองมา เรียนรู้ในธุรกิจออนไลน์เนี่ยสักครึ่งหนึ่งนะสัก4ชั่วโมงเนี่ยนะ ลองทำดูสัก3เดือน6เดือนนะแล้วเราก็จะรู้ว่าเราน่าจะเอาเวลาไปใช้กับงานราคาถูกหรืองานราคาแพง
โอ้ดิฉันเพิ่งทราบว่าวันละ24ชั่วโมงต้องบริหารเวลาให้เป๊ะ8 3 20 24มี3ส่วนนอน1
ครับ นอน8 ชั่วโมง
ที่เหลืออีก 16ชั่วโมงคุณต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
ครับ ใช่
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราทำงาน12ชั่วโมงเหลืออีก4ชั่วโมงว่าง ต้องใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เกิดประโยชน์อีก
ใช่คือเวลา 4ชั่วโมงเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามา ทำอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ
อืม
เพิ่มขึ้นนะฮะถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยมันง่ายเพราะทำตรงไหนก็ได้เพราะมันอยู่ในมือถือ
อืม อือฮึ ก็นั่งจิ้มได้ตลอด อ่าค่ะ
นะครับออฟฟิศมันคืออยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานที่ไหนก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ผมก็เริ่มต้นจากการบริหารเวลา
อือฮึ
เมื่อก่อนอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็ทำเป็นพาร์ทไทม์
อืม
นะแล้วก็ลาป่วยลาพักผ่อนลากิจ
ลาป่วยลากิจลาหมดแล้ว
นะครับแล้วก็ลาออกจากการไฟฟ้าเมื่อปี37
อ่า เออค่ะก็คือเราต้องบริหารเวลาให้เป็นนะคะแบ่งเฉลี่ยเวลาที่มีอยู่ในมือนี่แหละให้เกิดประโยชน์คน
นะครับ ครับ
ทำงานอย่างดิฉันทำเครือข่ายขายตรงได้ไหม
อันนี้รวยมากแล้วไม่ต้องทำแล้วฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอย่าง ถามแทน คุณผู้ชมทางบ้าน
คือใครก็ได้ที่อยากจะมีรายได้เพิ่มนะฮะ
อือฮึ
เดือนละ2เท่า3เท่าของเงินเดือนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ
อืม
มาทำเป็นพาร์ทไทม์ได้
มันยากไหมคุณธเนศหลายคนก็บอกได้สิคุณทำ100
ครับ
ล้านมันง่ายนิดเดียวแต่ดิฉันล้านเดียวอย่าว่าเลยแสนนึงก็ยังหายาก
คือถ้าเกิดว่าไม่รู้วิธียาก
อืม
เคล็ดลับความสำเร็จ เรียนรู้จากคนที่สำเร็จ
อืมก๊อปปี้
นะแล้วก็ COPY
คุณธเนศก็คือนักก๊อปปี้มืออาชีพแต่วันนี้คุณไม่ได้ก๊อปปี้แล้วนะคุณสู่แนวหน้าโลกออนไลน์ที่คนอื่นก๊อปปี้คุณแล้วล่ะ
ใช่ฮะเพราะแต่เริ่มต้นก็ก๊อปปี้คนอื่นมาเหมือนกันครับ
อ๋อนะคะง่ายๆเพราะงั้นไม่ต้องทำตัวยากก๊อปปี้ไปเลยตอนแรก
ก็เหมือนกับอยากสอบได้ลอกข้อสอบนักเรียนที่สอบได้อะ
ๆ <laughs> คุณคะ
ประมาณนี้
ลอกข้อสอบเดี๋ยวต่อโดนกากบาทตกนะสิ
คือบางทีธุรกิจอื่นเนี่ยบางทีเขาไม่ให้เราก๊อปปี้
อืม
ไม่ได้
ค่ะ
นะครับอย่างเนี้ย จะทำอย่าง
ตึก
ตึกอย่างเงี้ยนะครับอย่างตลาดวิเคราะห์อย่างเงี้ยอย่าง InTV อย่างเงี้ยบางที
อ่า ค่ะ INTV ค่ะ <laughs> ค่ะ
INTV อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คือถามว่าดีไหมดีนะครับแต่บางทีเนี่ยคนอยากทำบางทีทำไม่ได้เพราะมันลงทุนเยอะ
อ่า อ๋อมันอยู่ที่ว่าเราสร้างมูลค่าขึ้นมาก่อน
นะครับ แต่ network ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีข้อดีก็คือว่าใครก็ได้เพราะมันลงทุนน้อย
ลงทุนน้อย อืมโจทย์ง่ายๆนะคะ
แต่ ถ้าไม่รู้วิธีมันก็ยาก
มันก็เหนื่อยอีก
เพราะฉะนั้นเราจะสำเร็จเราต้องดูคนสำเร็จ
อืม
ก๊อปปี้คนสำเร็จทำตามคนสำเร็จเขาว่าถ้าก๊อปปี้คนสำเร็จทำตามคนสำเร็จนานพอเนี่ย
ค่ะ อือฮะ
ทำให้ล้มเหลวยากกว่าครับ
How to อย่างที่คุณบอกก็คือวิธีสอนวิธีการทำธุรกิจอ่ะสอนคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าสู่เงินล้านมันยากไหมค่ะ
ใช่ครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับเราต้องมีฝันก่อนนะ
อือฮึ
ที่จะได้เดือนละล้านที่จะได้เงินล้านต้องมีฝันก่อนนะแล้วฝันเนี่ยต้องใหญ่นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดฝันเล็กเนี่ยปัญหามันใหญ่แต่ถ้าเกิดฝันใหญ่ปัญหามันเล็กนะสมมติว่าเราฝันตั้งใจจะมีรายได้1ล้านบาทต่อเดือนนะแล้วมันไม่ได้ได้ครึ่งหนึ่ง500,000ก็ยังโอเค นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะมีรายได้เดือนละ10,000เดียวนะเหลือครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
5,000 มันจะก้าวข้ามปัญหาไม่ได้
อืม อ
นะอันนี้คือวิธีคิดการตั้งเป้าหมาย
ืม ค่ะ อือฮึ
คือบอกว่าต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดเอื้อมเกือบไม่ถึง
อืม
นะครับทีนี้ how to วิธีการทำยังไงถึงสำเร็จ
อือฮึ
เราก็ต้องมาดูว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไง
อือฮึ
นะครับเขาคิดยังไงเขาพูดยังไงเขาทำยังไงแล้วเขาพยายามเรียนรู้นะเรียนรู้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะนี่คือพูดง่ายๆก็คือสรุปคำเดียวสี่ตัว copy COPY
ใช่ครับ
ง่ายที่สุดแล้วแล้วหลังจากนั้นค่อยมาหาทิศเอาเองว่าจะเดินทิศทางไหนต่อหลังจากที่เดินตามคนสำเร็จแล้ว
คือถ้าไม่ก๊อปปี้เนี่ยถ้าคิดเองทำเองเนี่ยมันยากเพราะอะไรครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดเองทำเองแล้วทำให้คุณสำเร็จเนี่ยคุณคงสำเร็จไปนานแล้ว
มันช้า อืม อืม อืม
สมมติว่าคุณเจน
อืม
ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้
อืม
มีรายได้เป็นร้อยล้าน แล้วคุณเจนจะบอกนะ
ค่ะ อืม
วิธีการว่าทำยังไงถึงสำเร็จ
อืมค่ะ
นะ ก็ เรียนรู้กับคนที่สำเร็จ
ก็เรียนรู้จากเราดีกว่า
นะ
ไม่ต้องไปนั่งค้น
เรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยมันทางลัดแล้ว
อ่าค่ะ ง่ายที่สุดแล้วนะ
ไม่มีอะไรลัดกว่านี้แล้วเขาบอกว่าเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง
โอ้ มีศัพท์ที่แบบโอเคเลย
<laughs>
เหมือนกับว่าเราย่อมาอยู่ให้มันง่าย
ครับ
ย่อโลกให้มาอยู่ในมือถือย่อโลกมาอยู่ในเนี่ย iPad ได้หมด
ครับเพราะปัจจุบันนี้มันก็อยู่ในนี้หมดแล้ว
อืม อืมค่ะบริษัทอยู่ในมือถือนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่า
ครับนี่ออฟฟิศอยู่ตรงนี้
ต้องมาสร้างตึกแล้วนะไม่จำเป็นต้องสร้างตึกนะอยู่ในนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ทำกัน
แล้วก็ที่นั่งก็อยู่ตามร้านกาแฟสตาร์บัคอะไรเงี้ย
อ๋อ อินเตอร์ด้วยนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะก็คือนี่คือธุรกิจออนไลน์ที่เขาสำเร็จกัน
ครับ ครับ
มีอีกข้อหนึ่ง passive income active อะไรประมาณนี้ยังไงคะ
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ
ดิฉันไม่ อ่า
Active Income คืออะไร Passive Income คืออะไร ถ้าไม่เข้าใจอย่างเนี้ยเหมือนกับเราหลงทาง
อ่า
แล้วเราอาจจะขยันผิดที่
ค่ะ
นะครับเขาบอกขยันผิดที่ 10 ปีไม่รวย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมเองเนี่ยตอนที่อยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
ขยันมากไปก่อนกลับทีหลังได้2ขั้นปีเว้นปี
อืม
แต่ที่ไม่รวยเพราะเราไม่รู้จักคำว่า Active Income แล้วเราก็ไม่เข้าใจคำว่า Passive Income
อืม
นะเพราะฉะนั้น Active Income หมายถึงงานที่เราทำ
อืม
นะเราต้องเอาเวลาไปทำนะเราต้องออกแรงเพื่อแลกกับเงิน
อ
นะหมายถึงว่าเอาแรงบวกเวลาแลกเงินประมาณนี้
ืม อือหือ ง่ายๆมันก็หยุด
ถ้าหยุด นะ รายได้ก็หยุด ถ้าไม่ทำรายได้ก็ไม่มี
อืม อืม
นะครับอันนี้เขาเรียกว่า active income
อืม
ส่วน passive income หมายถึงว่าการที่เราเนี่ยเอาเวลากับแรงนะไปสร้าง asset
เป็นรายได้
เขาเรียกไปสร้างทรัพย์สิน
สร้างความสำเร็จ
ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะมีทุนนะไปสร้างอพาร์ตเมนต์
อืม
นะ สัก100 ห้อง
อืมอืม
นะสร้างเสร็จมีผู้บริหารเข้ามาบริหาร
อืม
ก็จะมีรายได้เป็น passive income เข้ามาเป็นรายเดือน
อืม
หรือไปซื้อเซเว่นแฟรนไชส์สัก10 สาขา
อืม
สาขาละ 5 ล้าน
อืม
ลงทุนสัก50 ล้าน ก็เป็น passive income ได้เหมือนกัน
ก็ ได้เข้ามา
นะหรือปัจจุบันนี้เนี่ยคนไปซื้อคอนโดให้คนเช่านะ
อือหือ
ห้องหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยก็จะได้ค่าเช่าประมาณ 5,000 นะถ้ามี
อืม
10 ห้องลงทุน 10 ล้าน
อือหือ
ก็จะได้
อืม
50,000นะก็เป็น passive income แต่ผมเองเนี่ยนะครับเลือกเอาเวลาแล้วแรงนะเอาแรงไปสร้าง
ค่ะ
network
อืม
ไปสร้าง network นะครับ
ค่ะ
ผมเองเริ่มต้นในธุรกิจนะกับเจอเน็ตเนี่ยถึงเกือบ 5 ปีเนี่ยผมเริ่มต้นจาก 2 คน 3 คน 4 คนนะปัจจุบันนี้เนี่ยองค์กรผมมีทั้งหมดแสนกว่าคน
แสนกว่าคนบริหารยาก
มี work อยู่ประมาณ 20% ก็ประมาณ 20,000 คน
อืม
20,000 คนเนี่ยทำงานแค่วันละชั่วโมงเดียวเนี่ยผมมีผลงานวันละ
อ๋อโอเค
20,000 ชั่วโมง
อืม
ผมก็เลยมีรายได้แบบ passive income เข้ามา อาทิตย์หนึ่ง7 หลักตอนนี้
อ
อันนี้เขาเรียกว่า passive income
ื ม หลักล้าน
วันหนึ่ง วันหนึ่งเราหยุดนะ
ค่ะ
องค์กรเราเป็นหมื่นคนจะหยุดไหมครับ
ไม่หยุด
ไม่หยุดเราก็ได้
อ่านี่คือผลดีของการสร้างเครือข่ายที่เขาบอก
ครับ ครับ
รวยกับเครือข่ายได้ง่ายกว่าอย่างอื่นเหมือนฐานผู้บริโภคอยู่ในมือ รายได้อยู่ในมือ
ครับ
ที่เราสร้างขึ้นมาเพราะงั้น200,000คนที่คุณธเนศบอกหลายคนบอกว่าดิฉันมีตั้ง30,000ทำไมไม่รันเลยเพราะ200,000เหลือแค่20,000นะคะที่ active
ใช่ครับ
เพราะงั้น20,000ก็อาจจะเหลือแค่200ก็ได้เพราะงั้นอย่าไปตกใจแต่สร้างยังไงให้มัน สำเร็จร่วมกันแล้วก็
คือ การสร้างทีมงานให้เติบโตเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากคนที่สำเร็จนะผมมีสูตรลดน้ำพรวนดินยิงพลุแผนเจาะตึกนะทำยังไงให้ทีมงานเติบโต
อือฮึ อืม <laughs> ค่ะ
การบริหาร ทีมงานทำยังไงให้ทีมงานเนี่ย
อ่า
เติบโตเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนนะเราก็มีการสอนตรงนี้
อ๋ อ ก็คือวิธีการของคุณมีเยอะแยะมากมายทำไมคุณต้องตั้งเป้าด้วยในเมื่อเราก็มีทุกอย่างอยู่ละ
ครับ
เป้ามันคือทำให้เรา
คือถ้ามันไม่มีเป้าหมายเนี่ยนะมันจะไม่มีไฟ
อืม
เขาบอกว่า ไม่มีเงินปัญหาชั่วคราวถ้าไม่มีเป้าหมายเนี่ยจะเป็นปัญหาทั้งชีวิต
อืม ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
เพราะงั้นทุกคนต้องมีเป้า
ต้องมีเป้าหมาย
เดือนนี้จะได้เท่าไหร่พรุ่งนี้จะได้รถอะไร
ครับ อย่างเป้าหมายของผมความฝันผมเนี่ยตอนนี้ ไม่ใช่เงินเป็นเรื่องใหญ่แล้วเป้าหมายของผมคืออยากจะสร้าง
อืม เครือข่าย
ทีมงานอยากจะสร้างขบวนความสำเร็จที่ยาวที่สุดในโลก
อ
ลงกินืเนสบุ๊คครับ
ม อ๋อ คุณก็มีความตั้งใจมานานแล้วนะประเด็นนี้ที่คุยกันเนี่ย
ก็มานานแล้ว
อืมค่ะ
ครับ
ถึงจุดสำเร็จอีกนานไหมคะที่จะลง Guinness Book ด้วยสมาชิกภายใต้เครือข่าย
ก็ภายใน 2 ปีเนี่ยตอนนี้กำลังคิดโปรเจกต์ที่จะตั้งกองทุนนะฮะ
กองทุนหมู่บ้านดึงมาเลยค่ะ
กองทุนช่วยสนับสนุนคนเก่งคนดี
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อเหมือนกับว่าเราใช้กองทุนให้เป็นประโยชน์แล้วก็มาบริหารกันแล้วก็สร้างให้เขาเป็นเครือข่าย
ใช่ ครับ ปัจจุบันนี้คนเก่งคนดีเนี่ย บางทีเนี่ย
อือฮึ
มีปัญหาอยู่เพราะว่ายังเก่งผิดที่อยู่นะฮะ
อืมผิดที่ผิดทางผิดเวลา
ครับ
ที่คุณ concept ของคุณในอดีตเนี่ยปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ใน concept นี้นะ
ก็ใช้ได้ครับ
อืมค่ะนี่คือสิ่งที่วางเป้า2 ปีลง Guinness Book ที่มีสมาชิกภายใต้เครือข่ายเยอะที่สุดเท่าไหร่คะ ที่วาง
ก็ จะ สร้าง มนุษย์เงินล้านเนี่ยนะครับ
อือฮึ
นะตั้งใจไว้อย่างน้อยนะเดือนคนที่ได้เดือนละล้านเนี่ยนะครับอย่างน้อย100คนนะภายในปีนี้
ปาก็ไป100 ล้าน
ครับ
อืมค่ะนี่คือเป้าหมายที่
เรามี how to ฮะเรามีวิธีการให้นะเราสอนเกี่ยวเรื่องแนวคิด
อ่าค่ะ อืม
mindset นะเรามี how to ให้เรามีโมเดลความสำเร็จให้นะครับแล้วเราก็
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มีระบบมีทุกอย่างให้ทั้งหมด
อืมค่ะนี่คือสิ่งที่คุณธเนศพยายามบอกทุกคนนะคะว่าในโลกเครือข่ายออนไลน์มันสร้างอะไรได้หลายอย่างสร้างเม็ดเงินสร้างเครือข่ายสร้างฐานผู้บริโภคที่มั่นคงและก็เหนียวแน่นนะคะเหลือเวลาเล็กน้อยค่ะเดี๋ยวให้คุณธเนศฝากเชิญเนศไว้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
นะครับ ครับก็ อย่าใช้เขาบอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิต นะฮะขยันผิดที่10 ปีไม่รวยนะโอกาสเหมือนไอติมนะฮะถ้าไม่รีบกินมาละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์ครับเขาบอกเงินไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงินนะครับ นะฮะอยากประสบความสำเร็จนะครับหาต้นแบบหาโค้ดแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ
ค่ะ นะคะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะไม่ใช่ว่ายากหรือว่าลงทุนมากมายมหาศาลแค่ใช้เม็ดเงินอยู่ในมือบริหารให้เป็นนะคะและที่สำคัญค่ะคุณธเนศยังมีหนังสือนะคะฝากไว้ก็คือคิดบวกเปลี่ยนเงิน150,000เป็น200 ล้านทำกันอย่างไรเทคนิคเล่มนี้มีค่ะก็สามารถมาหาซื้อกันได้ที่
ตอนนี้ ถ้า
ยังไม่ได้วางแผงนะคะมีอยู่ส่วนตัว
คือ เล่มเนี้ยมันหมดไปแล้วนะครับ
อ๋อเล่มนี้ก็คือเล่มเก่าแล้วนะคะเพราะงั้น
เล่มเก่าแล้ว
ใครอยากทราบเวอร์ชันใหม่ก็ต้องติดต่อ
ครับ
กันได้นะคะแต่ก็มีเทคนิคการบริหารในนี้อยู่นะคะ
มี ครับ ก็ เคล็ดลับทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้
เคล็ดลับทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณธเนศค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆจากนักธุรกิจออนไลน์100 ล้านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะพบกับรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ดิฉันพร้อมคุณธเนศขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ